เงินเยียวยาโควิดระลอกใหม่จะได้รับในโครงการเราชนะ เจ็ดพัน บาทนะคะ ลงทะเบียนวันไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คสิทธิ์กันนะคะ ว่าเขาจะเปิดลงทะเบียนวันไหนถึงวันไหนนะคะ และใช้จ่ายผ่านระบบอะไรบ้างนะคะ จะได้รับตารางการโอนเงินเท่าไหร่วันไหนบ้าง เงินเข้าวันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ ว่าเขากดปุ่มยืนยัน วันที่เท่าไหร่นะคะ ในแอปเป๋าตังนะคะ หลายๆคนก็สงสัยนะคะว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนวันไหน กดรับสิทธิ์เมื่อไหร่ในแอปเป๋าตัง แล้วก็บัตรคนจนเนี่ยเงินเข้าวันไหนนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับผู้ที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ แล้วก็มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็คือเงินเยียวยาโควิดนี้นะคะ จะได้รับคนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ ในโครงการเราชนะ การลงทะเบียนหรือเช็คสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ ซึ่งเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่ นะคะ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มีเป๋าตังนะคะ ไม่มีคนละครึ่ง ไม่มีบัตรคนจน ไม่มีเราเที่ยวด้วยกัน ตามนี้เลยนะคะ เปิดลงทะเบียน ยี่สิบเก้า มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ และเรามาดูกันนะคะว่าคนที่มีแอปเป๋าตังนะคะ จะ ทำยังไงนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์นะคะ ก็คือ ก็คือกลุ่มคนละครึ่ง แล้วก็กลุ่มเราเที่ยวด้วยกันนะคะ เริ่มเช็คสิทธิ์ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ กลุ่มคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันนะคะ เริ่มเช็คสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ และให้เริ่มกดยืนยันรับสิทธิ์ที่แอปเป๋าตัง วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ ก็จะได้รับเงินนะคะ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ เลยเนี่ย รับ สามพัน บาทนะคะ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ รับอีก หนึ่งพัน บาท และ สี่ มีนาคม หกสี่ นะคะ รับ หนึ่งพัน บาท สิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ รับ หนึ่งพัน บาท สิบแปด มีนาคม หกสี่ รับ หนึ่งพัน บาทนะคะ ผู้ที่ตกหล่นหรือไม่พบสิทธิ์นะคะ เตรียมรอลงทะเบียนเราชนะได้เลยนะคะ สำหรับผู้ที่จะใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ไม่ต้องเติมเงินและสะสมไว้ใช้จ่ายได้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ได้เลยนะคะ และเรามาดูกันนะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ เงินจะเข้าวันไหนบ้างนะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ ก็คือเขาจะโอนเงินให้ทุกวันศุกร์นะคะ ก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ จะได้ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะคะ ก็คือวงเงินเดิมอยู่แล้วที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้เปิดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ ทีนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ ก็จะเริ่มทยอยเงินนะคะ โครงการเราชนะให้นะคะ เข้าในบัตรให้นะคะ เจ็ดร้อย แล้วก็ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ เจ็ดร้อย และ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสี่ เจ็ดร้อย แล้วก็ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ โอนอีก เจ็ดร้อย แล้วก็ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ซึ่งวงเงินนี้นะคะ กดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ สามารถรูดซื้อสินค้าได้ที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ และสำหรับใครนะคะที่เป็นเกษตรกรนะคะ ก็สามารถรับสิทธิ์เงิน เจ็ดพัน นี้ได้นะคะ ถ้าหากว่าท่านนะคะ ไม่อยู่ในกลุ่มบัตรคนจน กลุ่มคนละครึ่ง กลุ่มเราเที่ยวด้วยกันนี้นะคะ ก็เตรียมตัวลงทะเบียนได้นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปแม่บุ๋มเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันทั่วหน้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่บุ๋มก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นๆนะคะ จะรีบนำมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ